หลังได้ยัง ได้นะ โอเค เด็กๆหันขวามือตัวเองลูก
ขวาขวาขวา
ขวามือ อ่ะ
โอเคนะคะหนึ่งสองสาม
อ่ะเปลี่ยนท่าหน่อย เปลี่ยนท่าหน่อย
เปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
เปลี่ยนท่า
หนึ่งสองสาม
อ่ะทำหน้าติดแกรมไม่เลยจ้า อันนี้ติดนี่จ้า
ขอหน้าติดกันได้ไหมคะ
ติดแกรมไม่ได้ติดกันจ้า
ได้ยังได้ยัง
สวัสดีครับ วัยรุ่นสองเสียง รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ William Est WE Magnetic FANCON
สูตร พร้อมไหมครับ พร้อมจริงปะวะ
ขนาดแค่ใช้เด็ดพริก10 เม็ดกันเด็ด11เพราะเราเด็ดเกิน สวยกว่านี้จะมีอีกไหม ก็เข้าไปดูว่าเขาอยู่หรือเปล่า
น้องสาวจ๋าดูหมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด ขา ของพี่ได้ ขาของพวกผู้ชายไอ้เพื่อนก็สวยหากถูกหมากัด
ป่วยจนเดินไม่ไหวตัวฉันก็เลยไม่ยอมไป เยี่ยมเธออีกต่อไป
เพลงเขาก็บอกสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
บอกแล้วไงว่าไม่ได้อยากเป็นคนสวย
อยากเป็นคน
ถูกหวย
โอ้โป๊ขนาดนี้ซีทรูเนี่ย ขอซีทรูบ้าง
ทำไมห่วงอ่ะ
เป็นหน้าชื่นชูที่ใครบอกไว้ ความรักมันจะไม่ตาบอดเราก็อยากจะมีเธอแต่จะบอกรักกันมันคงเร็วเกินไป แต่ถ้าเธอวันนี้เราไปเจอกันไหม
โอเค
ให้เธอช่วยรับมันไปได้ไหม แต่ว่ามันจะยาวนานแสนนานเราจะมีลมหายใจ ขอให้เชื่อใจฉัน เพราะว่าเธอไม่รู้จะทำอะไรดี Back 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 oh drop that ass low back back ฉันนอนไม่ นอนก็ Let's go to the morning. ไม่ได้นอนก็ I know that you love me. บอกไปคนเดียวในคืนที่ฉันยังนอนไม่หลับ Going to your like vroom vroom yeah vroom vroom yeah.
ทำไมต้องร้องไห้ด้วย เราแค่รู้สึกว่า ซีรีส์เราจะมีคนดูไหมเราจะมีคนเห็นว่าเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่วันนี้ก็ มันเกิดขึ้นแล้วมีคนรัก เต็มไปหมดเลย ให้มันไหลออกมาบ้างก็ได้ ไม่ต้องเข้มแข็งตลอดเวลาก็ได้
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงมีบทเพลงของเราวันวานแต่เพลงนี้ยังทุกในใจ